งั้นเดี๋ยว ขอฝาก3โรคเล็กๆน้อยๆนะคะให้ตระหนักนิดนึงนะคะเพราะในสนามแข่งอาจจะเจอกันได้บ้างนะคะ ส่งต่อพี่แนทได้เลยค่ะ
โอเคนะครับตอนแรกว่าจะให้วิทยากร เริ่มก่อน
ขึ้นอยู่กับหนึ่ง
นะเริ่มสาธิตก่อนโอเคนั่งละไม่เป็นไรนะครับเรายืนขึ้นดีกว่าเรายืนขึ้นนะครับก่อนที่จะเข้าสถานการณ์ก่อนที่จะเข้าซีนนะครับเราก็ต้องประเมินสถานการณ์ก่อน นะครับ โอเค ครูทุกท่านเปิดคิวออกนะครับ จะมีครูอยู่นะครับประจำแถวทุกแถวเลยเพราะว่าไงเพราะว่าเวลาเรา CPR เราปั๊มหัวใจถ้าเราทำไม่ถึงนะกดไม่ลึกกดไม่ร้อยแล้วปล่อยไม่สุดเนี่ยบางครั้งอ่ะมันจะไม่มีประสิทธิภาพในการทำ CPR นะครับฉะนั้นเวลาผมเดินนะเวลาผมให้ความรู้เวลาผมเดินเนี่ยจะเดินให้ความรู้ไปตลอดนะครับจะได้สังเกตดูว่าพวกเราทำกันได้ไหมนะครับแล้วนะครับก่อนที่จะเข้าประเมินสถานการณ์นะครับการจะเข้าสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุผู้ป่วยนะครับรถชนนะครับหรือว่าอุบัติเหตุต่างๆที่ผู้ป่วยเนี่ยนอนอยู่ข้างล่างนอนหมดสติอยู่แล้วเนี่ยนะประเมินได้เลยว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่มีชีพจรละนะครับหมดความรู้สึกละนะก่อนที่จะเข้าไปเลยแน่นอนครับต้องประเมินซีนก่อนนะครับประเมินอะไรบ้างครับมีไฟใช่ไหมครับไฟคือไฟอะไรครับ ไฟฟ้านะครับถ้าสมมติว่าผู้ป่วยเนี่ยเกิดไฟฟ้าช็อตทำไงครับ ตีที่เนี่ยเนาะ นี่หนังเนาะนะ
เคลียร์สายไฟออกก่อน
ก็ช็อตใส่ปากกันเนาะเรียบร้อยนะครับฉะนั้นแล้วไฟนะครับดูต้นทางไฟว่าผู้ป่วยเนี่ยนะครับหนึ่งโดนสายไฟไหมนะครับสองนะครับผู้ป่วยเนี่ยมีกระแสไฟฟ้าช็อตอย่างเช่นน้ำด้วยนะเป็นสื่อไฟสำคัญที่สุดเลยนะครับประเมินไฟนะครับควันอะไรครับ ควันอะไรเวลาเราจะ CPR หรือเวลาปั๊มหัวใจเนี่ยเราใช้แรงในการกดเนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้แรงด้วยถ้าเรา ประเมินสถานการณ์แล้วเรามีควันอยู่เนี่ยไฟป่าต่างๆอย่างเคสที่อำเภอแม่ลาวเนี่ยนะครับ เขาไปช่วยเขาไฟป่าแล้วเนี่ยนะแล้วเขาก็ไป CPR สมมุตินะครับสถานการณ์แล้วเกิดควันเต็มเลยนะครับตอนนี้ เวลาเรา CPR เราปั๊มหัวใจเราใช้แรงไงนะควันเข้าไปในอากาศในปอดนะครับ มีการสูญเสียขั้นสองอีกนะฉะนั้นแล้วประเมินนะครับไฟควันนะครับควันนี่อย่าให้มีเลยนะครับถ้ามีให้เอาผู้ป่วยออกมาก่อนที่ปั๊มหัวใจนะครับน้ำมันอะไรครับ น้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆห้ามมีอยู่ในสถานที่เกิดเหตุเด็ดขาดนะครับเพราะว่าต่อไปแล้วเรา CPR เสร็จเราก็ต้องใช้เครื่อง AED ในการใช้กระแสไฟนะครับไฟควันน้ำมันแก๊สนะครับแก๊สอะไรครับ แก๊สหุงต้มต่างๆนะครับเวลาไฟไหม้บ้านต่างๆเนี่ยเอาผู้ป่วยออกมาก่อนนะครับอย่าเพิ่งไป CPR อย่าเพิ่งไปช่วยเหลือนะครับให้ผู้ป่วยพ้นจากนะครับซีนที่ safe ก่อนนะครับไฟควันน้ำมันแก๊สพื้นไม่เปียกน้ำเช่นเดียวกันครับพื้นไม่เปียกน้ำเนี่ยนะอาจจะเป็นผู้ป่วยนะที่จมน้ำหรือตกน้ำนะครับเวลาผู้ป่วยเนี่ยจมน้ำหรือตกน้ำให้นำผู้ป่วยขึ้นมาก่อนแล้วเช็ดตัวให้แห้งนะครับอย่าให้ผู้ป่วยเนี่ยมีนะครับคราบน้ำอยู่ในร่างกายเช่นเดียวกันในเวลาสถานที่เกิดเหตุหรือว่ารถชนเนี่ยนะครับเจ้าที่กู้ชีพกู้ภัยหรือพยาบาลเนี่ยจะนะครับคลีนหรือว่าเช็ดเลือดผู้ป่วยออกทั้งหมดก่อนที่จะ CPR หรือว่าปั๊มหัวใจ นะครับโอเคมีอะไรครับไฟควันน้ำมันแก๊สพื้นไม่เปียกน้ำนะครับสถานการณ์ปลอดภัยเข้าได้ เหมือนกันนะครับอีกเสริมอย่างหนึ่งเวลาผู้ป่วยเนี่ยเราจะ CPR ผู้ป่วยเนี่ยนะครับพื้นหรือว่าหลังผู้ป่วยเนี่ยนะครับห้ามมีเศษไม้เศษเหล็กหรือเวลาผู้ป่วยหมดสติตรงบันไดให้นำผู้ป่วยเนี่ยออกมานะครับบริเวณที่มีเป็นพื้นเรียบนะครับบนเตียงได้ไหม CPR ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
เพราะว่าอะไร มันจะม่วนเฮ้ยมันจะอะไรนะ มันจะเหรอ พื้นมันนุ่มนะครับจะทำประสิทธิภาพในการ CPR ไม่เป็นผลนะเนาะฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวดูวิทยากรก่อนว่าเวลาเข้าซีนผู้ป่วยเนี่ยเราจะเข้ายังไงให้มันถูกต้องนะครับ เข้าทางด้านซ้าย และทางด้านขวา ได้นะครับหัวใจไปหันผู้ป่วยห้องนี้ไปหันผู้ป่วยอย่างนี้เลย แล้วก็ CPR ไปเพียงกับตัวผู้ป่วยนะฉะนั้นแล้วเวลาเข้าหาผู้ป่วยเนี่ยเข้าทางด้านซ้ายด้านขวาเท่านั้นนะครับอย่าเข้าผู้ป่วยทางด้านนี้ มันจะม่วนเขียนได้ไหมเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะอย่าให้ผู้ป่วยเข้าอย่าเข้าป่วยทางด้านนี้ ห้ามเลย นะครับมีอย่างเดียวก็คือทีมพยาบาลเท่านั้นที่อยู่บน stretcher ในการส่งต่อในเข้าห้อง ICU สามารถที่จะ CPR หรือการปั๊มหัวใจเนี่ยเข้าไปในห้อง ICU ได้แต่ตอนนี้มันมี auto pump แล้วไม่ต้องทำละนะครับแล้วเขาเนี่ยเข้าทางซ้ายทางขวานะครับมันจะวิทยากรบอกเข้าทางหัวนะมันกับเดี๋ยวปั๊มไม่เหนียวเนาะไปเนาะ โอเคเชิญครับนะครับเวลาเข้าซีนนะครับประเมินสถานการณ์ให้กางแขนกว้างนะครับมาเลย กางแขนกว้างเลยนะครับพูดพร้อมวิทยากรนะครับ ประเมินสถานการณ์
ประเมินสถานการณ์
ไฟ
ไฟ
ควัน
ควัน
น้ำมัน
น้ำมัน
รถ
รถ
ไปอู้
แก๊ส
โอเคเอาใหม่ประเมินสถานการณ์
ประเมินสถานการณ์
ไฟ
ไฟ
ควัน
ควัน
น้ำมัน
น้ำมัน
แก๊ส
แก๊ส
พื้นไม่เปียกน้ำ
พื้นไม่เปียกน้ำ
กดไลค์กดไลค์หน่อย สถานการณ์ปลอดภัย
สถานการณ์ปลอดภัย
พวกคุณจงจำไว้ว่าเราจะทำตรงนี้ในห้องเรียน นะมันจะสนามแข่งรถจนต้มคนเจ็บอยู่นั้นประเมินสถานการณ์น้ำมันแก๊ส กดไล่เมื่อคนป่วยอย่างเขานะโอเคครับนะ จำไว้เฉยๆนะครับก่อนที่จะเข้าที่เกิดเหตุนะเอาแนวเลย ไปเอาไปไปเอาแก๊สอย่างนี้โอเคเลือกไปเข้าไปเลยนะ คือกดไล่คนป่วยของเราเรียบร้อยเลยวิทยากรสมาคมศิริกรเลยเนาะบอกเลยเนาะนะครับโอเคนะครับพักนะ กดไลค์นะครับกดไลค์เรียบร้อยปุ๊บเรียบร้อยมาดูเข้าหาผู้ป่วยครับนะครับนั่งคุกเข่าข้างตัวผู้ป่วยเลย โอเค เข้าทางซ้ายและทางขวาก็ได้นะครับ นะครับพอเข้าข้างผู้ป่วยปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะปลุกเรียกผู้ป่วยในการตบไหล่ทั้งสองข้างเพราะอะไรครับเมื่อกี้วิทยากรเจียวสอนไว้ละเพราะว่าอะไร
คุณ
ใช่ไหมตบทั้งสองข้าง
คุณ
นะ
ให้จื่นครับ
พึ่งตบไปต้องกันนะครับ
ให้ตบสองข้าง
พึ่งตบนะไปตบเดี๋ยวคนป่วยจะพื้นเดี๋ยว นะ เอามือวางนะครับบนไหล่ผู้ป่วยทั้งสองข้างวางไว้เดี๋ยวคนจะถ่ายรูปงามๆเลยนะ ไปโต๊ะแพ้นะผู้ป่วยพื้นนะ ครับโอเค พอวางบนไหล่ทั้งสองข้างปุ๊บให้ตบเรียกผู้ป่วยนะครับ3 ครั้ง2 รอบแล้วพูดพร้อมกันคุณนะครับ1 2 3เริ่ม
คุณ
พอกะ มันว่า3 ครั้ง2 รอบยกของข่าวไปเลยก็ นะครับแต่ถ้าผู้ป่วยเนี่ยยังไม่ฟื้นนะครับบอกไปก่อนว่าถ้าสมมติว่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเอาไปกลางถนนนะครับ บางคนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยมันอายเจ้าหน้าที่กู้ภัยอ่ะนะครับแต่งน้องนะเนาะนะเดี๋ยวผลเอาส่งโรงพยาบาลเองนะครับฉะนั้นแล้วเราประเมินสถานการณ์ที่เกิดเหตุเราต้องประเมินซีนผู้ป่วยก่อนว่าผู้ป่วยเนี่ยเกิดเป็นอะไรไม่หายใจจริงไหมนะครับถ้าสมมติว่ามันตบแรงๆแล้วเนี่ยนะครับผู้ป่วยไม่ฟื้นเพราะความอาย นะครับเมื่อบิดหัวนมเลยเฮ้ยหญิงห้ามบิดผู้ชายบิดหัวนมแรงๆเลยนะครับถ้าเป็นผู้หญิงให้เอาปากกากดปลายเล็บของผู้ป่วยนะครับแทงๆไปเลยนะเพราะว่าทำไมต้องผู้ป่วยเนี่ยได้รู้ว่านะครับเรามาช่วยแล้วแล้วก็ตอนนี้เราอยากจะรู้แบบประเมินสถานการณ์ผู้ป่วยว่าผู้ป่วยเนี่ยสลบจริงไหมนะครับผู้ป่วยหมดสติจริงไหมขาดสติจริงไหมแล้วนะครับตบแรงๆไปเลยห้ามตบหน้านะนี่ศัตรูฮะกะ นะกูแข่งนะยังได้นะครับพอตบเรียบร้อยปุ๊บนะครับประเมินการหายใจของผู้ป่วยในการเอียงลำตัวของเราไปทางศีรษะผู้ป่วยครับ มือวางบนหน้าขานี่ ถ้าถ่ายงานเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปละนะนับ1 ถึง 8พร้อมกันดังๆเริ่ม
1 2 3 4 5 6 7 8
เปิดขึ้น8เปิดขึ้น8โอเค พอนับเรียบร้อยปุ๊บแล้วเราออกความช่วยเหลือแล้วผู้ป่วยไม่ฟื้นละ ยกมือขวาขึ้นหรือมือซ้ายขึ้นก็ได้นะครับทำได้ก็ได้ถนัดซ้ายขวาก็ได้นะครับบางคนเนี่ย ยกถนัดทางขวาทางซ้ายนะครับพูดพร้อมวิทยากรนะครับช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มีคนหมดสติ
มีคนหมดสติ
ช่วยโทร191
ช่วยโทร
เย้เลย ช่วยโทร169 พร้อมเครื่อง AED มาด้วย
พร้อมเครื่อง AED มาด้วย
เสริมหน่อยเวลา ร้องขอความช่วยเหลือเวลาใครมุงนั่งๆนะถ้าเขาบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนหมดสติช่วยโทร169ทุกคนเนี่ยจะยกโทรศัพท์โทรทั้งหมดเลย นะครับเป็นสาวคนเพราะอยากจะช่วยเหลือฉะนั้นแล้วเขาชี้ไปเลยว่าที่เสื้อเหลืองยกโทรศัพท์โทร169กำเนิดนะครับบอกสถานที่เกิดเหตุนะครับให้เจาะจงไปเลยนะครับ ตั้งโทรศัพท์มีโทรได้เหมือนกัน โทรฟรีอะไรเนาะนั่นนะครับเอามายกมือขวาขึ้นนะครับเอาขาขึ้นใหม่นะครับพูดพร้อมกันช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มีคนหมดสติ
มีคนหมดสติ
ช่วยโทร169
ช่วยโทร169
พร้อมเครื่อง AED มาด้วย
พร้อมเครื่อง AED มาด้วย
โอเคพร้อมรับความช่วยเหลือแล้วนะครับเริ่มการทำ CPR นะครับ
ไอซิดัมโดนี่นะ
ใส่แมสให้ผู้ป่วยครับใส่ให้ผู้ป่วยก่อนนะครับ
กำหนดจุดนะ
โอเค เพราะเราต้องกันนะครับเชื้อไวรัสโควิดหรือถ้ามีโควิดเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งเกี่ยวกับวัณโรคนะครับ HIV นะครับการหายใจต่างๆใส่ต่างครับใส่ได้ครับ อันนี้มันปิดตามันป่วยในปิดหูอย่างดีเลยนี่ ปิด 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 นะครับถ้าเราปิดตาผู้ป่วยเราจะไม่รู้การประเมินการ ของตาของผู้ป่วยนะครับโอเควางมือบนหน้าอกครับ การวางมือบนหน้าอกนะครับทำยังไงวิทยากรสอนละ นะใช้อะไรครับใช้มือที่ไม่ถนัดนะครับวางที่ลิ้นปี่ สองนิ้ววางที่ลิ้นปี่ก่อน โอเค นะครับวางบนลิ้นปี่โอเค นี่
ตึงแขนตึง
โอเคนะครับใช้อีกมือนะครับมือที่ถนัดนะครับ วางภาพบนนะครับหน้าอกต่อ
โน้มตัวตั้งฉาก
ตัดเนี่ย
โน้มตัวขึ้นมาครับ
โอเคเริ่มจากที่ โอเคแล้วอีกข้างนี้ประกบ ข้างหนึ่งประกบครับโอเคโน้มตัวไปข้างหน้าโน้มตัวไปข้างหน้าแขนตรงครับแขนตรง
ส้นมือนะครับส้นมือกระดกไปนิ้วขึ้น
โน้ม แขนตรงเลยครับนะครับ
กระดกไปนิ้วขึ้น อย่ากระแทก
กระดกปลายนิ้วขึ้นครับกระดกปลายนิ้วขึ้น โอเคต่อเสร็จแล้วก็ภาพเลย กระดกปลายนิ้วขึ้นนะครับ
ห้ามกระแทกนะครับ
เริ่มทำการ CPR นะครับทั้งหมด2 นาทีนะครับพร้อมยัง ทุกคนพร้อมไหมพร้อม พร้อมนะครับเริ่มทำการ CPR นะครับเริ่ม
กดตามจังหวะครับจับเสียงจังหวะให้ได้ แขนตึงแขนตึง
ไม่ต้องยก
กดลึกๆครับ
กดนะครับกดลงไป
แขนตรงแขนตรง
กดตามเสียงจังหวะ
ฟังเสียง ถ้าติ๊กก็ตรงนี้นะครับ
อย่ากระแทกนะครับกดจับจังหวะเสียงให้ได้
จังหวะนี้แหละพี่จังหวะนี้แหละ
ช้าช้าจับจังหวะเสียงให้ได้ครับ จับจังหวะเสียงให้ได้ครับ
สวยงามสวยงาม คนไป
1 นาทีผ่านครับ
กระโดดไปนะเดี๋ยว นี่ ก็มาอุ้มล้มเลย
ปล่อยให้สุดเลย นี่แหละจังหวะนี้แหละ
ห้ามหยุดห้ามหยุดห้ามหยุดครับห้ามหยุด2 นาที 2 นาที
10 วิสุดท้ายครับ คนที่ไม่มีไฟให้ดูนะ พยายามอย่าดูไฟ
โอเค
ครบ2 นาทีครับ
ไฟแดงขึ้นเป็น10 ครั้งเลยครับ
2 นาทีปุ๊บนะครับเรามาประเมินการหายใจของผู้ป่วยนิดนึงนะครับ
ไม่โอเคนะ ถ้าโอเคจะมีไฟสีเขียวขึ้น2ดวงอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเป่าปาก2 ครั้ง เนาะเป่าปากแล้วเดี๋ยวนี้เอาสถานการณ์มันไม่ค่อยปลอดภัยเนาะวัณโรคอะไรเยอะแต่ถ้าเป็นสาวสวยเป่าไหม
เอา
เบาเนาะ เล่นนะห้ามเอา นะครับจากแล้วนะครับเราCPR เสร็จแล้วครบ2 นาทีปุ๊บนะครับเรามากับประเมินการหายใจของผู้ป่วยนะครับในการดูตาผู้ป่วยปากผู้ป่วยแล้วก็หน้าอกผู้ป่วยนะครับ เอียงลำตัวของเราไปทางศีรษะผู้ป่วยครับ
ดูหน้าอก
เอียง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  เอียงตัวเอียงตัวหน่อยเอียงตัวหน่อยนะครับ
ให้
นับ1 ถึง 8พร้อมกันเริ่ม
1 2 3 4 5 6 7 8
นับ1 8ปุ๊บนะครับผู้ป่วยรอดหรือไม่รอด
ไม่รอด
รอดหรือไม่รอดครับ ที่บอกรอดแล้วเอารอดแล้วรอดเลย
เลยครับ
เราต้องให้ผู้ป่วยรอดเราถึงจะอยู่ข้างหลัง
แขนตรงนะครับแขนตึงค่อยๆช้าๆตึงถ้าตึงก็ลงเลยนะครับ
จับจังหวะอย่าแค่
ไวไปครับ
อย่าหยุดกดครับอย่าหยุดกดอย่าหยุดกด คุณแต่ว่าเปรี้ยวว่าไหนเนี่ยไม่ได้ ไปเลยไปเลยต่อเลยต่อเลย
นี้แหละครับพี่
นี่เขาอยากกระแทกกระแทก นี่ถ้ากระแทก
1 นาทีผ่านครับ
แขนตรงพี่ใช้น้ำหนักที่ตัว จังหวะนี้นะครับ
ลุกไปลุกนี่ไปอุ้มล้มสาวนี่
30 วิสุดท้าย
พี่ปล่อยสุดอีก
แตกหมดเลย
จับจังหวะเสียงติ๊ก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 
ครบ2 นาทีครับ
คนปั๊มตาย
ประเมินการหายใจของผู้ป่วยครับ
คนปั๊มไม่โอเคครับ
ประเมินการหายใจของผู้ป่วยนะครับนับ1 ถึง 8พร้อมกันเริ่ม
1 2 3 4 5 6 7 8
ผู้ป่วยรอดไม่รอดครับ
รอด คนปั๊มไม่รอด
ผู้ป่วยรอดเราดูจากตรงไหนครับ ดูจากตาผู้ป่วยนะครับจะมีการขยับนะครับ
ตาขยับ
นะครับ2นะครับปากผู้ป่วยมีอาการไอนะครับ3นะครับผู้ป่วยกระเพื่อมนะครับขณะสุดท้ายแขนขาผู้ป่วยจะขยับนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเรา CPR ไปเนี่ยอาจจะไม่ถึง2 นาทีนะครับพอไม่ถึง2 นาทีปุ๊บเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยมีชีพจรขึ้นผู้ป่วยจะเอามือมาปัดเราเลย นะครับก็เกิดการเจ็บฉะนั้นแล้วเราสังเกตได้ยังไงว่าผู้ป่วยจะมี ก็เรียกว่าอะไรจะฟื้นคืนชีพหรือเปล่าในการ CPR ในการ4 นาทีก็คือเวลาเรากด CPR ไปปุ๊บเนี่ยนะกดหน้าอกไปเนี่ยถ้าผู้ป่วยเนี่ยมีชีพจรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผู้ป่วยจะเอามือปัดเราเลย พอเขาเจ็บ นะประเมินจากตรงนี้นะครับถ้าไม่ถึง2 นาทีนะครับแล้วถ้า CPR ไปเรื่อยๆนะผู้ป่วยยังไม่ฟื้นนะครับถึงรถพยาบาลแล้วเขาก็จะมีบุคลากรทางการแพทย์มาสั่งต่อเรา โอเคนะครับ เอาครับชุดต่อไปเลยมาเลย
ที่เหลือเชิญค่ะ มาเลย